เดี๋ยวครูเฉลยเฉพาะคำตอบนะคะนักเรียนลองตรวจเช็คเนาะอันนี้นักเรียนต้องระวังตรงที่ว่ามันอยู่ quadrant ไหนด้วยนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 4 ลบ root 3 root 3ส่วน 10 ถูกปะถูกข้อปะถูกเนาะโอเค4ลบ3 root 3ส่วน 10 ตรงไหม ตรง ข้อ 2 ตอบ4 root 3บวก3ส่วน 10 ข้อ 3 ตอบ นักเรียนสลับกันได้ไหมบวกลบ ได้อยู่ ข้อ 3 ตอบลบ3 root 3ลบ4ส่วน 10 หรือนักเรียนจะตอบลบ4ลบ3 root 3ส่วน 10 ได้ไหม ได้ ข้อ 4 ตอบ4 root 3ลบ3ส่วน 10 ข้อที่ 5 ตอบ 39 ส่วน 100 สูตรสำหรับข้อนี้ก็คือสูตรผลบวกผลต่างและทำให้เป็น สูตรก็คือเดี๋ยวนะ สูตร sin a บวก b ก็คือ sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิมใช่ไหมลูก สูตร sin สูตร cos ก็คือ cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามนะคะมีข้อไหนที่ไม่ตรงและอยากให้ทำให้ดูไหม ข้อสุดท้ายเหรอ เหรอ <laughs> ข้อ 5 นักเรียนก็ให้ง่ายนะ นักเรียนก็เอานี่ไง เวลาเราทำแล้วเราเจออันที่เราคิดไว้แล้วเนี่ย นักเรียนก็เอานี่ไง cos a บวก b มา คูณกับ cos a ลบ b ไงลูก ก็เป็น4 root 3บวก3หาร 10 คูณด้วย4 root 3ลบ3ส่วน 10 ถูกต้องไหม ใช่ปะ กลายเป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังไหมตัวบน ใช่ไหม อ่ะ ก็ทำเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ส่วนตัวล่างก็คือเป็น 10เฉยๆ ไม่ต้องยกกำลังไหม ต้องไหม อ้าวแล้วครู อ๋อ มันไม่ได้ยกกำลัง แต่ว่ามันเกิดจากการคูณ 10 2 ครั้งที่ตัวส่วนตัวนี้ใช่ไหมลูก 10 คูณ 10 ได้ 100 กลายเป็น4 root 3คูณ4 root 3ได้เท่าไหร่ลูก 4 4 16 3 3 root 3 root 3ได้ 3 ใช่ไหมคะ ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ หรือนักเรียนจะเอาเข้าไปก็ได้นะ ก็เป็นเอา 4 เข้าไปก็ 4 4 6คูณ 3 ก็เป็น root 48 กำลัง2ลบ9 เผอิญว่า root 48 เจอกำลัง2ก็เลยเหลือ 48 ใช่ไหมลูก ลบ9ส่วน100 ก็ได้คำตอบเป็น 39 ส่วน100 นะคะ มีการบ้านข้อไหนหน้าไหนอีกลูก หมดยัง หน้า57นะคะ โอเค การบ้านหน้า57การบ้านหน้าที่57ข้อ3โอเค ข้อที่3 cos a นักเรียนได้ลบ1ส่วน2ไหม ได้ แล้ว sin a นักเรียนได้ลบรูท3ไหม ได้ปะ ได้ ซึ่งเราสามารถเอา sin a sin a ซึ่งมีค่ารูท3ส่วน2หาร cos a ได้ไหมลูก ได้ไหม ได้ เวลาเป็นแทนเนี่ย เช่น sin 3a กับ cos 3a จะหาแทน 3a ก็เอา sin 3a หาร cos 3a ก็ได้เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัดได้ตัดได้ข้อนี้ตอบลบรูท3นะคะสำหรับข้อ3หน้า57อ่ะต่อไป ข้อนี้ทำได้ไหมข้อ4ไม่ได้เลยเหรอ <laughs> ข้อ4โจทย์เป็นไซน์กำลังสองของมุมมุมหนึ่งสูตรไซน์กำลังสองของมุมมุมหนึ่งแปลงเป็นอะไรอ่ะจากก่อนจากไซน์กำลังสองเซตาละกันไม่ใช้ a มีค่าเป็นเท่าไหร่สูตรที่เขาให้ดูสินักเรียนเลือกใช้เป็นปะไซน์กำลังสองเซตาเรามองอีกก้อนนั้นเป็นเซตาไปก่อนก็ได้นะหรือว่าจะเป็นมุมครึ่งเดี๋ยวขอไปดูสูตรก่อนสูตรกูไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่นักเรียนใช้ไซน์กำลังสองเซตาก็คือไซน์กำลังสอง a เท่ากับ1ลบ cos 2a ส่วน2ได้ไหมสูตรนี้ได้ไหมทันไหมเนี่ยอย่างเงียบสิ1ลบ cos 2เซตาส่วน2อันนี้สูตรมาจากไหนสูตรมาจากหน้าที่สูตรเยอะๆของไซน์กำลังสอง a บรรทัดแรกเห็นไหมคะทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บดังนั้นเราจะมองเซตาเป็นอะไรเอ่ยเป็นก้อนนี้ถูกต้องไหมถูกไหมใช่ไหมคะก็เลยแทนเข้าไปกลายเป็นไซน์กำลังสองเปลี่ยนสีไซน์กำลังสองของ a ลบ b ส่วน2ตัวเนี้ยนะคะเท่ากับ1ลบ cos ของ2คูณมุมนั้นมุมนั้นเป็นเท่าไหร่ A ลบ B แล้วส่วนด้วย 2 ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วหารด้วยอะไร 2 2 ตัดได้ไหมตัวนี้ ได้ ก็เป็น 1 ลบ cos A ลบ B แล้วค่อยหารด้วย 2 นะคะ A มีค่าเท่าไหร่ นี่มองย้อนกลับ ข้อนี้อาจจะยากเลยนะ A มีค่าเท่าไหร่จากตัวนี้ เร็ว ทำมาแล้วเปล่า หรือว่ายังไม่ทำมา ใครทำข้อนี้ได้เรายกมือ มี2คน cos อะไรได้1ส่วน2ลูก 60 A เป็น 60 B cos อะไรได้รูท3ส่วน2 30 ใช่ไหมลูก โอเค เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำเป็น 1 ลบ cos ไม่ต้องแทนสูตรก็ได้ เพราะว่ามุมมันค่อนข้างเป็นมิตรและลบก็ยังเป็นมิตรอยู่เห็นไหม เราไม่ต้องใช้สูตร cos a ลบ b cos cos sin sin ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องดูบริบทของโจทย์หมดเลยว่าเราจะใช้หรือเรายังไม่ต้องใช้ก็ได้ เพื่อให้ง่ายที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นกลายเป็น 1 ลบ cos 60 ลบ 30 ได้ 1 ลบ cos อะไร กี่องศา 30 องศา หาร 2 cos 30 มีค่าเท่าไหร่ลูก รูท3ส่วน2 ส่วน 2 แค่ตัวนี้ แล้วค่อยส่วน 2 อีกทีหนึ่งนะลูก กลายเป็น 2 ลบรูท3ส่วน 2 ที่ซ้อนกับ 2 อีกทีหนึ่ง รวมเป็น 2 ลบรูท3ส่วน 4 ตัวนี้มันรวมได้ใช่ไหม รวมได้หมายถึงคูณกันได้ใช่ไหมคะ ก็เลยได้ 4 ออกมา และก็เป็นคำตอบของข้อนี้ <coughs> ทันไหมลูก ต้องถามว่ามีใครคิดข้อ 5 ได้ไหม ข้อ 5 ค่อนข้างยากเลยล่ะ ใช้สูตรแบบรวมหลายสูตร มีใช้สูตร sin 2a ใช่ไหม มีใช้สูตร cos โอ้ใช้เยอะใช้เยอะ มีใครได้ข้อ 5 ไหม คำตอบได้ลบ a กำลังสอง ได้ไหม ดีมาก ลองดู ข้อ 4 มีคำถามไหมคะ ไม่มีเนาะ เขาบอกว่าแทน a ใหญ่เท่ากับ a เล็ก ดังนั้นเราจะต้องเชื่อมโยงไปหาสูตรที่เป็นสูตรแทนให้ได้ ไม่งั้นเราจะหาคำตอบที่ติด a ไม่ได้ ถูกต้องไหม อ่ะ เราก็เลยเริ่มต้นที่ sin 4a เรามีสูตร sin 4a หรือไม่ มีไหมลูก ไม่มี งั้นเราแปลง 4a ให้เป็นแค่ 2a ดีไหม อ่ะ ไม่อาจจะไม่เป็น 2a 2 เท่าของมุมหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราจะแปลงเป็น sin 2ของ 2a ลบ2 sin 2a อันนี้ยังไม่เปลี่ยนเพราะ sin 2a มีเนาะค่ะ ปึ๊บ แล้วก็เป็นข้างล่างเหมือนกัน sin 2ของ 2a บวก2 sin 2a ทันอยู่เปล่าตอนนี้ ถามว่าตรงนี้ sin 2a ดึงได้เลยหรือไม่ ดึง 2a ออกไปแล้วเหลือ 2 ได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นสูตรถัดไปก็คือต้องไปดูว่า sin ของมุม 2a มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่ลูก จาก sin 2a เท่ากับอะไรนะ ช่วยหน่อยเร็ว 2 sin ครูเปลี่ยน a เป็นเซตาดีกว่า มันจะได้ไม่ซ้ำจากโจทย์ 2 sin เซตาเป็น 2 sin เซตา cos เซตา ดังนั้นตอนนี้เราจะมองมุมนี้ว่าเป็นเซตา มุมนี้ ทันไหมคะ มองมุมนี้เป็นเซตา แทนแล้วนะ เป็น2 ไซน์ของมุม 2a ก็จะเป็น2 ไซน์ของมุม 2a cos 2a ตัวหลังก็เขียนไป ทันไหมลูก ทัน ไม่ทันตรงไหน เดี๋ยวใช้สีเน้นช่วย ตอนนี้เรากำลังมองตัวนี้ให้เป็นมุมสีฟ้าเนี่ยเห็นปะ เราก็เลยแปลงสูตรจากตัวนี้มาเป็นตัวนี้ โดยใช้นี่ไงสีฟ้ามาเป็นตัวนี้แทนแล้ว ดังนั้นตอนนี้ตัวนี้สีเหลืองกลายเป็นตัวนี้ละ เก็ตขึ้นไหม ใช้สีช่วย อ่ะ เพราะฉะนั้นข้างล่างเหมือนกันไหมลูก เหมือนกันเนาะ ก็เป็น2 ไซน์ 2a cos 2a บวก2 ไซน์ 2a จะทำให้เราพบว่ามีตัวร่วมที่ร่วมกันแล้วดึงได้แล้ว ใช่ไหม ตัวนั้นก็คือ2 ไซน์ 2a ตัวนี้ ดึงได้ปะ ดึงได้ อ่ะ ดึงแล้วนะ ดึงสีม่วงออกนะ กลายเป็น2 ไซน์ 2a ดึงออกมาทั้งเศษและส่วน ดึงออกมา แล้วเดี๋ยวตัดได้ด้วยจริงไหมลูก สิ่งที่เหลือเหลืออะไร เหลือ cos 2a ลบอะไรลูก ลบ1 ตัวนี้ cos 2a บวก 1 สีม่วงตัดได้ยัง ตัดได้แล้ว ตอนนี้โจทย์ของเราเป็น cos 2a ลบ 1 ส่วนด้วย cos 2a บวก 1 ถามว่าตอนนี้ที่เราจัดรูปได้ก็ยังไปหาแทนไม่ได้ แต่ cos จะเป็นตัวแปรสำคัญในการเลือกใช้สูตร ข้อสอบกลางภาคสูตรมีให้หมดเลย แต่เนี่ยต้องเลือกให้เป็น cos เป็นตัวแปรสำคัญในการแปลงไปหาสิ่งต่างๆ เพราะสูตร cos 2a แปลงไปเป็น cos ที่ไม่มี 2 ก็ได้ แปลงไปเป็น sin ที่ไม่มี 2a ก็ได้ คือไม่มี 2 หมายถึงไม่มี 2 ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะลูกนะ แปลงไปเป็น tan ก็ได้ เพราะฉะนั้นสูตร cos เนี่ยแปลงไปได้เยอะใช่ไหมคะ งั้นถามว่า cos 2a ที่เนี้ยเราจะเลือกใช้สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 หรือสูตรที่ 4 เลือกใช้สูตรที่ 4 เพราะเราต้องการให้มันเป็น tan ใช่ไหม เพราะโจทย์กำหนดว่า tan a มีค่าเท่ากับ a เล็ก ถ้าเราไม่เอาไปเป็น tan เราก็จะหาไม่เจอว่าเราจะไปไหนใช่ไหมคะ ถูกไหมลูก อ่ะ ไปต่อ กลายเป็น cos 2a เราจึงมีค่าแทนสูตรเป็น ตัวนี้นะลูก สูตรนะ แทนให้เขียนให้เดี๋ยวเผื่องง จาก cos 2a 2เซตาละกัน เท่ากับ 1 ลบ tan กำลัง2เซตาส่วนด้วย 1 บวก tan กำลัง2เซตาถูกไหมลูก อ่ะครูจะแทนแล้วนะเป็นครูก็เลยแปลงเป็น 1 ลบ tan กำลัง 2a ส่วนด้วย 1 บวก tan กำลัง 2a ลบ 1 นี่คือตัวบนนะคะ ต่อไปตัวล่าง 1 ลบ tan กำลัง 2a ส่วนด้วย 1 บวก tan กำลัง 2a ทำอะไร บวก 1 เดี๋ยวย้ายตัวนี้ลงมาหน่อย เหินเหลือเกิน <laughs> ทันไหมลูก ช้าสุดๆแล้วนะ ต่อไปในเมื่อเรามี tan a เท่ากับ a เล็ก เราแปลง tan กำลัง 2a เป็น a เล็กกำลัง 2 ได้หรือยัง ได้แล้วกลายเป็น 1 ลบ a กำลัง 2 ส่วน 1 บวก a กำลัง 2 ลบ 1 1 ลบ a กำลัง 2 ส่วน 1 บวก a กำลัง 2 บวก 1 ที่เหลือคือการจัดรูปธรรมดาละจริงไหมเราใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วเนาะใกล้ยัง อ่ะครูก็จะทำเป็นเคลียร์ตัวเศษแล้วก็ค่อยเคลียร์ตัวส่วน แล้วครูจะเขียนเป็นเครื่องหมายหารละกลายเป็น 1 ลบ a กำลัง 2 ลบด้วย 1 บวก a กำลัง 2 ครูกระจายเครื่องหมายเลยได้ไหมลูก แล้วเนี่ยจะทันไหมทันนะ เป็นลบ 1เอาลบ 1 ลบ a กำลัง 2 ส่วนด้วย 1 บวก a กำลัง 2 เครื่องหมายหารนะคะ ครูจะเอาตัวนี้มาเขียนข้างบนและโดยใช้เครื่องหมายหารเป็นตัวเชื่อมนะ โอเค ครูจะยังไม่เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกัน เดี๋ยวไม่ทัน หรือเปลี่ยนได้เลย ยังละกัน 1 ลบ a กำลังสองลบ 1 ลบ a กำลังสองเหมือนกัน แต่ว่าเป็น 1 บวก a กำลังสอง ถ้าเราเปลี่ยนหารเป็นคูณ อันนี้ตัดได้ไหมเนี่ย อะไรตัดได้บ้าง อัน 1 ตัดได้ 1 ตัดได้ เหลือลบอะไรลูก ลบ a กำลังสองลบ a กำลังสองเป็น เร็ว เนี่ย เป็นเท่าไหร่เนี่ย กลายเป็นเท่าไหร่รวมกันอะ ลบ 2a กำลังสองส่วน 1 บวก a กำลังสอง เปลี่ยนหารเป็นคูณ ใช่ไหมลูก กับเศษเป็นส่วน ลบ 2a กำลังสองอ่ะลบเหรอ ทำไมเครื่องหมายไม่ตรงเฉลยวะ
อะไรคูณผิดตรงไหน
ครูคูณอะไรผิดวะ
ตรงบวกหนึ่ง
ลบ 1ลบ 1ลบ a กำลังสองถูกแล้วไม่ใช่เหรอ ลบตัวนี้เป็นลบ 2a อีกอันนึงเหรอลูกที่ผิดอ่ะ หรือครูแค่แทนอะไรผิด
ตัวส่วนมันเป็นหนึ่งบวก a กำลังสองกับบวกหนึ่ง
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม โอเค แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นบวกใช่ไหมลูก อ๋อ โอเค เดี๋ยวเอาลบตัดออกก่อน เพราะว่ามันคนละเครื่องหมายเนาะ ก็เป็น 1 ลบ a กำลังสองบวก 1 บวก a กำลังสองโอเค ตัด a แทนไม่ใช่ตัด 1 นะคะ ก็เลยเป็น 2 ถูกยัง ตัด ตัด โชะเชะโชะเชะโชะโชะตอบลบ a กำลังสองนะคะ ใครหัวเราะคุณครูได้ยินนะ เรียบร้อยสำหรับโจทย์ advanced ตรงนี้นะคะ ซึ่งครูคัดสรรโจทย์ให้5/10เป็นอย่างดีนะคะ ล้อเล่นนะ อย่าเพิ่งท้อแท้ ไม่ถึงเวลนี้ แต่อยากสอนให้จะได้ผ่านหูผ่านตาโจทย์ยากๆบ้าง เอางี้เนาะ คือถามว่ามันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนี้ แต่คืออยากให้ผ่านหูผ่านตาบ้างอะ ถัดไปมารีแลกซ์กันบ้าง